สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมาปลูกกล้วยนะครับ เอากล้วยมาลงนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้แล้ว ทำไว้นานแล้วจนมันเป็นปุ๋ยสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ ดีแล้วเนี่ย ผมก็เอามารองพื้นในการปลูกกล้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีอยู่ใกล้กอไผ่นะครับ มันก็เลยมีขุยไม้ไผ่นะครับ เศษรากไม้ไผ่ก็เลยเป็นปุ๋ยอย่างดีเป็นดินปลูกอย่างดีนะครับผม ตัวนี้มาขุดหลุมใหม่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเอามาลงไว้นะครับ เอาดินตัวนี้แหละมาปูพื้นไว้ตัวนี้นะครับ อาทิตย์เดียวครับ ขึ้นแล้ว ยอดขึ้นสูงเลยปลูกไว้2ต้นอาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ ก็ปลูกมาบ่อยนะไม่เคยขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ แสดงว่าปุ๋ยหมักตัวนี้มันใช้ได้ดีมากเลย ผมก็ขุดหลุมดินแห้งนะครับ ปลูกหน้าแล้งนะครับ เดือนมกราคม ทั้งหนาวทั้งแล้ง ดินก็ขุดไม่อยากจะขึ้นนะครับ ดินแน่นมาก ดินอยู่โนนนะครับ โนนที่ปรับหน้าดินออกไปแล้วนะครับ ทีนี้พอมารองพื้นขุดหลุมได้นะครับ ก็เลยเอาปุ๋ยหมักมารองพื้น แล้วก็เศษหญ้าพวกนี้ก็เอามาคลุมไว้นะครับ นี่ครับตอนนี้ แทงยอดขึ้นมาสูงเลย ตัวนี้อาทิตย์เดียวนะครับ พอดีมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนใจ มันอยู่ทีติดกันนะครับ เป็นแถวไม่สวยนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยน ตัวนี้จะมาย้ายออกนะครับ ตั้งใจว่าจะมาย้ายออกขยับไปอีกหน่อยนึง ไปอีกสักเมตร2 เมตรนะครับ ก็เลยต้องมาขยับมาลื้อออกนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมก็คลุมขอบหลุมไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่คือหน้าดิน นี่คือปุ๋ยหมักที่เอามาปลูกไว้อาทิตย์ที่แล้ว ดินยังไม่แน่นนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ เท่าที่ปลูกมา ก็ไม่ขึ้นเร็วขนาดนี้ แทงยอดอาทิตย์เดียว แทงยอดอย่างไวเลย ไวมากนะครับ ตัวนี้จะเกือบเดือนอยู่แล้ว ไม่ได้มารองพื้นนะครับ ไม่ได้เอามารองก็เลยเอามาโรยไว้ข้างหน้า ต้นนี้ แต่ตัวนี้รองพื้นนะครับ เอามารองก้นหลุมนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปอีกหน่อยนึง ให้เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ช่องตรงนี้จะได้กว้างเอาไว้ทำแปลงปลูกผักปลูกอะไรได้นะครับ ตัวนี้ สุดยอดครับ ปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะครับ พอดีอยู่โคนกอไผ่นะครับ อยู่โคนกอไผ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ต้นมะกอกเอาไปปลูกเยอะแล้ว ตัวนี้ก็เลยปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปุ๋ยหมักที่หมักทิ้งไว้ ตอนนี้ก็เป็นเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ปูรองพื้นก้นหลุมเวลาปลูกผัก ปลูกต้นไม้นะครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้หน้าแล้ง มันก็เลยแห้ง เป็นดินดีเลย เอาไปปลูกต้นไม้ต้นกล้วย รองพื้นปลูกผักนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ใบไม้ไผ่ร่วงเต็มเลย ก็เป็นวัชพืชเป็นใบไม้แห้งเอาไว้รองหลุม รองก้นหลุมอย่างดีแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปปลูกกันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะย้ายต้นกล้วยตัวนี้ให้มันเสร็จดีกว่านะครับ ตัวนี้เอามาใส่ก้นหลุมแล้วนะครับ รองก้นหลุม ผมใส่น้ำไว้นะครับ แล้วก็ขุดดินนะครับ ดินมันแน่นมาก ดินแห้ง ครับ เดี๋ยวจะมาปลูกต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาย้ายให้เสร็จนะครับ ย้ายต้นนั้นมาไว้หลุมฝั่งนี้ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงกับฝั่งนี้ด้วยนะครับ เป็นแถวเป็นแนวจะได้มีช่องกว้างทางเดินทางทำแปลงอะไรปลูกนะครับ นอกจากปุ๋ยหมักรองก้นหลุมแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็ยังมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำทิ้งไว้นะครับนะ ตัวนี้ ผสมน้ำรด ไปนะครับ รดให้มันชุ่มๆนะครับ พวกเศษใบไม้เศษ ใบไม้ดิบๆนะครับ หรือปุ๋ยที่ยังไม่เป็นดีนะครับ มันก็จะได้ย่อยสลายไปด้วย นะครับ ช่วยในการย่อยสลาย ให้มันเป็นปุ๋ยง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มีทั้งปุ๋ยหมักรองก้นหลุมแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรด นะครับ แต่อาทิตย์ที่แล้วผมยังไม่ได้รดเลย นะครับ มันก็ขึ้นแล้ว ขึ้นสวยแล้วคิดว่าอาทิตย์นี้ คงยังไม่เป็นราก รากคงยังไม่แทงนะครับ ยังไม่ออกเยอะ เดี๋ยวจะได้ ย้ายขยับมานะครับ โอเคครับ ปุ๋ยหมักทำไม่ยากนะครับทำไว้ใช้เอง มีประโยชน์มากเหลือเกินนะครับ ครับตอนนี้ก็ย้ายเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากหลุมนี้ นะครับเอา ดินปุ๋ย ตัวเดิมมาเพิ่มใส่หลุมนี้นะครับ ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ มันก็ ใส่ประมาณนี้นะครับ มีทั้งดิน นะครับ ดินผสมปุ๋ยหมัก คุม ถมโคนแล้วก็ เอาเศษใบไม้เศษหญ้าตัวนี้ปกไว้นะครับ ก็เป็นอันสับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวต้นนี้ต้นนู้น ด้านข้างก็ออกไปนี้นะครับ ห่างประมาณสัก 4-5 เมตร นะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมรดน้ำก็ เป็นอันเสร็จนะครับตัวนี้ก็ มารดสวนนะครับ อาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่ 10 มกราคมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รดอีกสักถังหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หลุมเก่า นะครับ เดี๋ยวถมไว้